ดาบตำรวจ จิรวัตร บุญญาประธานเปิดงานภาคกลางคืนนะครับก็เรียนเชิญครับผม
ครับ ก็สวัสดี ทุกท่านนะครับลูกหลานการะเกดที่กลับบ้าน นะครับและก็พี่น้องที่มารวมนะครับที่เป็นท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอไหว้ตรวจการะเกดก่อนนะครับ ตรวจการะเกดวันนี้เราเปิดหัวเลยนะครับ ยินดีต้อนรับลูกหลานที่กลับบ้าน นะครับลูกหลานที่กลับบ้านและก็ท่านแขกผู้มีเกียรติตรวจการะเกดอันดับแรกนะครับ วันนี้ มีงานมากมายนะครับมีงานมากผมไปงานใหญ่เลยแต่ว่างานรถ กลับบ้านกันทุกท่านนะครับขอให้กลับบ้าน กลับบ้านเกิด ตรวจการะเกดเป็นอันดับแรกนะครับตอนกำเนิดเลยนะครับลูกหลานการะเกดแล้วก็ ประมาณเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แต่ก่อนอยู่ตรงโน้นผมก็เรียนท่านแค่ผู้มีเกียรติก่อนว่าอยู่ใจคลองนะครับ แต่ก่อนการคมนาคมใจใต้น้ำเป็นหลักนะครับ หลุมน้ำปากพนังต้นกำเนิดมาจากจ่าอวดนะครับจากจ่าอวดไล่พันลาดกาเกตบ้านเราบ้านกาเกตแล้วผ่านอำเภอเชียนใหญ่ ไปออก ทะเลที่ปากพนัง นะครับ ตรงนี้บ้านกาเกตที่นี้นะครับแผ่นดินสูง มีความรุ่งเรืองนะครับสมัยเมื่อร้อยปีที่ผ่านมา ลูกหลานต้องกราบไหว้นะครับท่านแค่ผู้มีเกียรติแต่ก่อนอยู่ใจคลองแต่ว่า สาเหตุมาจากที่ตั้งนะครับสร้างกับไม้ไม้กระพุกและก็ลูกหลานกาลาเกตพี่น้องกาลาเกตเลยพาทวดมา ไหว้ตรงนี้นะครับเราต้องกราบไหว้นึกถึงเลยครับนึกถึงกองกาเกตก่อนเราทุกคนอยู่ที่นี้นะครับ เป็นลูกหลานกองกันทุกทุกคนครับ ฉันต้องกราบไหว้ ประการที่สองครับ ลูกหลานกลับบ้านนะครับลูกหลานได้กลับบ้านกันวันนี้อบอุ่นมากนะครับ อ่าเล็กช่วงเช้านะครับได้พบพระได้อาบน้ำได้รับประทานอาหารเที่ยงรวมกัน นะครับนั่นที่ว่าเรามีความสุขแล้ว นะครับลูกหลานที่กลับบ้าน ได้อาบน้ำนะครับ ได้มีจิตใจที่เรากลับบ้านมาพบบ้านที่บ้านก็คอยอยู่นะครับถ้าเราไม่จัดปันนี้ ถ้าคณะกรรมการทุกคนไม่จัดปันนี้ พี่น้องกาลาเกตไม่จัดปันนี้แล้วก็จัดให้พวกเราครับเราต้องทำนะครับทำได้เราต้องทำต่อไปครับ ประการที่สามนะครับ รักษาประเพณีไทยเทศกาลสงกรานต์นะครับ ต่อเช้าต่อรือวันครอบครัวนะครับทุกคนกลับบ้านถ้ามีโอกาสนะครับเรารักษาไว้ มาเล่นสงกรานต์มารักษาประเพณีไทย แล้วก็ ประการสุดท้ายนะครับเรามีความสร้างความสามัคคีนะครับสร้างความสามัคคีทุกคนมีส่วนรวมนะครับทุกคนมีส่วนรวมผมเห็นทางไล่แล้วนะครับประธานดำ ประธานดำส้มยศเต็มหน้าล้านตาเกณฑ์ลูก นายว่วง เต็มหน้านะครับนาตินเป็นประธานในครั้งนี้นะครับทนายประเสริฐวิจิตรประสิทธิ์นะครับลูกโกพังลูกนารุนเป็นที่ปรึกษานะครับน้องพรเทพเป็ดแก้วลูกประใจลุงน่วง ล้านของใหญ่ปอมธนุนแก้ว เป็นผู้ประสานงานนะครับน้องตุงพานุวัฒน์บุญจริงเป็น ที่ปรึกษาประธานนะครับเป็นเลขาท่านประธานเป็นล้านของตาเมกใหญ่ลาบบ้านเรานะครับ น้อง ทุกคน มีส่วนรวมนะครับ แต่กา พี่น้อง ที่เป็นเคย ที่เป็นพายนะครับมีส่วนรวมกันทุกคนครับวันนี้ผม ยินดีและก็ชื่นใจมากครับ ชื่นชมนะครับชื่นชมและยินดีที่เรามีความสามัคคีกัน นะครับ กะคณะกรรมการทุกคนนะครับที่อยู่บนนี้นี่ลูกหลานเราพี่ นะครับเราต้องช่วยกัน ท่านทั้งหลายครับ เราทำได้ทำเป็นบวกนะครับคิดบวกทำเลย แต่เราต้องปรึกษากันนิดนึงนะครับเราต้องคุยกันต้องพูดคุยให้คำแนะนำแล้วหาทางออกที่ดีกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดวันนี้พี่น้องการะเกดลูกหลานกับบ้าน ญาติมาเพื่อนพุ่งมานะครับเราช่วยกันเราเดินทางมาทุกตองเลยครับตบมือให้พี่น้องลูกหลานพวกเราที่ครับ นะครับวันนี้ เรามีพวกนะครับมีพวกมีเพื่อนฝูงเราดูแลกันนะครับเราดูแลกันวันนี้ถ้าเรา เรายัง เรายังซ่องนะครับเราเราดูแลตัวเองหนึ่งเราดูแลเพื่อนเราหนึ่งดูแลลูกหลานเรานะครับเราต้องดูแล นะครับช่วยดูแลเราลูกหลานการะเกด เราสามารถที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีปักพวกเรามาเราลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นให้แค่ผู้มีเกียรติหนัง เราต้องเชิญเขาหนังทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดครับ นะครับ กะ แม่ค้าช่วยกันซื้อ แล้วพอเสร็จเรื่องแม่ค้าก็ต้องเอาของกันเลยนะครับรักษาสิ่งแวดล้อม เก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยเพราะว่าเรามีงานส่วนรวมใครไม่ได้เคลียร์ นะครับ วันนี้ ผมต้อง ขอบพระคุณนะครับท่านดำริบุญจริงนาดำริบุญจริงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็เดินทางมามาร่วมงานมา พบกับคุณปู่คุณยานะครับพี่ๆน้องๆในบ้านการะเกดนะครับก็ขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วย แล้วก็ต้องก็ขอบพระคุณ คณะดำเนินการ น้องดำนะครับน้องดำส้มยศเต็มหน้าทนายประเสริฐ น้องพรเทพน้องตุง นะครับก็ขอบพระคุณ ก็ขอบพระคุณน้องซักนะครับเล่ไล่ควายไขว่กวาควายนู่โอนมานะครับช่วยเหลือกันพอมีงานเราต้องมีทุนนะครับต้องระดมทุน ไม่มีทุนนี่คิดหมาก็ทำไรไม่ได้ทุนที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์ไม่ไปไหนครับอยู่ที่บ้านการะเกดเองนี้ครับ นะครับไม่ไปไหน นะครับ ท้ายที่สุด สุดท้ายนะครับก็ขอบพระคุณ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลการะเกดคุณอภิเชษฐ์พลัดชูนะครับ กำนันนนท์นะครับกำนันซาโคนส้มจันทร์นะครับกำนันตำบลการะเกดก็ขอบพระคุณ ฐานพันตำรวจโทวุฒิพงศ์ทีติสโรจน์นะครับท่านเคยอยู่นครศรีธรรมราชเคยเป็นผู้บังคับบัญชาผมตอนนี้ท่านเป็นหัวหน้าอยู่ที่การะเกด เดี๋ยวท่านก็มานะครับท่านก็มา ท่านฝ่ายตำรวจต้องมาสร้างความปลอดภัยในชุมชน ฝ่ายปลอดภัยก็ต้องเข้ามาเล่นะครับเราดูแลกันนะครับดูแลช่วยกันแลพี่น้องเราช่วยดูแลลูกหลานของเรานะครับรถกระหมากนะครับการจัดงานครั้งนี้นะครับ ผมก็อวยพร ให้ ความศักดิ์สิทธิ์ของทวดการะเกดนะครับจงคุ้มครองลูกหลานของเรานะครับ คืนนี้ให้เทศกาลแห่งความสุขนะครับเทศกาลแห่งความปลอดภัย แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเรากลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่เราทำงานอยู่นะครับผมเชื่อว่าท่านทำงานดีว่าเดิมเพราะท่านได้พบกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า วันนี้ เราได้ รดมือนะครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราคุณปู่คุณย่าเอาน้ำที่เรารดนั้นนะครับ มาลูบแก้มเรามาลูบหัวเรานั่นเลยครับความสุขมากที่สุดที่เราได้กลับบ้าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผม ประธานเปิดงาน ก็เปิดงานสงกรานต์การะเกดบ้านเราครั้งที่สองครับผม